เราอยากแบ่งปันให้คนอื่นว่าการที่ดื่มสมุนไพรเนี่ยคือไม่ต้องกลัวพี่ก้อยเนี่ยดื่มสมุนไพรมาทั้งหมดสิบสี่เดือน พี่ก้อยเคยเห็นมีคนโพสต์ว่าวัยทองดื่มดื่มสมุนไพรสามเดือนแล้ววัยทองหายถามว่าพี่ก้อยมีความรู้สึกอะไรไหมพี่ก้อยไม่เชื่อเพราะว่าตัวพี่ก้อยมันยังไม่เกิดเพราะว่าอย่างพี่ก้อยดื่มสมุนไพรอาทิตย์แรกเนี่ยพี่ก้อยได้ความกระปรี้กระเป๋ามีแบบว่าตัวเองมีแรงคืออย่างพี่ก้อยเคยบอกไปว่าตัวพี่ก้อยเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท แล้วก็เป็นเนื้องอกในมดลูกแล้วก็มีก้อนเนื้อที่รักแร้ตอนนี้ที่รักแร้ไม่มีแต่ยังมีที่หน้าอกอยู่เนาะ พี่ก้อยเป็นริดสีดวง แล้วก็น้ำในหูไม่เท่ากันแล้วก็วัยทองที่พี่ก้อยแบบว่าไม่ได้บอกใครแต่หลายๆท่านก็คงรู้แบบว่าช่วงที่ผู้หญิงวัยห้าสิบกว่าเนี่ยอยู่ในช่วงของวัยทองเนาะ แล้วพี่ก้อยจะบอกอาการของพี่ก้อยว่าตั้งแต่พี่ก้อยดื่มชามาทั้งหมดน่ะกี่เดือนพี่ก้อยดื่มชามาทั้งหมดสิบสี่เดือนสิบสี่เดือนนี้ หนึ่งถึงห้าเดือนเนี่ยพี่ก้อยได้เรื่องของหมอนรองกระดูกคือมีความรู้สึกได้ว่าพี่ก้อยไม่ไม่ต้องไปนวดเยอะไม่ต้องไปทำกายภาพบำบัดเพราะว่าทุกคนที่อยู่สตาวางง่าแล้วก็อยู่ใกล้ตัวพี่ก้อยเนี่ยจะรู้ว่าพี่ก้อยต้องไปทำกายภาพทุกวันพุธแต่ก่อนพี่ก้อยเปิดร้านอาหารเนี่ยพี่ก้อยต้องไปทำกายภาพ ทุกวันจันทร์กับวันพุธแต่พอเปิดร้านอาหารเนี่ยพี่ก้อยเหนื่อยแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาก็เลยไปแค่เฉพาะวันพุธแต่หลังจากพี่ก้อยดื่มชานพเก้าหรือว่าดื่มสมุนไพรนพเก้าเนาะ สมุนไพรนพเก้าตัวนี้เผื่อใครยังไม่รู้จัก พี่ก้อยก็หยุดไปทำกายภาพเลยแล้วก็นวดเป็นบางครั้งกับน้องออนเนาะ แต่ว่าก็ไม่ค่อยมีเวลาไปนวดแต่พี่ก้อยก็อยู่ได้แต่แต่ก่อนเนี่ยถ้าไม่ได้นวดหรือไม่ได้ไปทำกายภาพเนี่ยพี่ก้อยจะปวดมากแล้วก็ไม่ค่อยได้นอนเนาะ หลายๆท่านก็คงรู้ ให้มาริยา แล้วก็พอห้าเดือนตอนแรกพี่ก้อยก็ไม่เชื่อนะว่าจะช่วยเรื่องอ่าอะไรนะพวกหมอนรองกระดูกหรืออะไรพี่ก้อยก็ยังไม่เชื่อแต่ แต่ประมาณสี่เดือนหรือเปล่าพี่ก้อยก็เริ่มเริ่มมากิน สมุนไพรอย่างแคปซูลตอนแรกพี่ก้อยน่ะเป็นคนที่เกลียดพวกอะไรที่เป็นพี่ก้อยเป็นคนกินยาเยอะกินยาเยอะกินยามาตั้งแต่ปีศูนย์เจ็ดเนาะเพราะว่าเรื่องสุขภาพของตัวเองนี่แหละกินยาเยอะมากก็เลยเกลียดยาพูดตรงๆว่าเกลียดยาที่เป็นเม็ดพี่ก้อยก็เลยไม่ใช้แคปซูลเข้ามาด้วยใช้แต่ชาชงแต่มาตอนหลังครูพี่พรบอกว่า แคปซูลของสมุนไพรเนี่ยของสมุนไพรนพเก้าเนี่ยทำมาจากคอลลาเจน พี่ก้อยก็เลยเริ่มลองเพราะว่าที่แต่ก่อนที่พี่ก้อยกินยาเนี่ยพี่ก้อยจะเจ็บหน้าอกเพราะพี่ก้อยมีก้อนเนื้อที่หน้าอกด้วยทุกครั้งที่กินยาพี่ก้อยจะจุกที่หน้าอก แต่มาลองแคปซูลของครูพี่พรอ่ะวันแรกก็ไม่จุกสองวันสามวันจนเป็นอาทิตย์ก็ไม่จุกพี่ก้อยก็เลยกินตั้งแต่นั่นจนถึงตอนนี้ พี่ก้อยก็ไม่เคยหยุดเลยเนาะแล้วหลังจากนั้นแบบว่าเรื่องอ่าเรื่องหมอนรองกระดูกเรื่องอ่าริดสีดวง แล้วก็ ไอ้พวกก้อนเนื้ออะไรหลายๆอย่างเนี่ยก็คือแบบเขาดีแต่ว่าหลังจากห้าเดือนหลังจากห้าเดือนเพราะว่าสี่เดือนแรกน่ะพี่ก้อยยังไม่ได้เห็นผลอะไรมาก พอหลังจากห้าเดือนแล้วก็คือเห็นผลตามลำดับขึ้นมาพอเจ็ดเดือน เอ่อเจ็ดเดือนเรื่องปวดมดลูกช่วงห้าเดือนน่ะเรื่องปวดพี่ก้อยก็ยังไม่เชื่อ อ่าเรื่องชาที่จะมาช่วยเรื่องเนื้องอกในมดลูกก็ยังไม่เชื่อช่วงห้าเดือนแต่พอมาเจ็ดเดือนพี่ก้อยรู้หลังจากที่พี่ก้อยได้ได้ใช้ สมุนไพรแคปซูลเข้าไปช่วยเนี่ยพอเจ็ดเดือนปุ๊บเนี่ยพี่ก้อยเริ่มรู้สึกไม่ค่อยปวดมดลูกปวดน้อยมากแล้วหลังจากเจ็ดเดือนไปแล้วเนี่ยคือหายจนถึงทุกวันนี้ที่พี่ก้อยใช้สมุนไพรมาสิบสี่เดือนเนี่ยพี่ก้อยไม่เคยปวดมดลูกอีกเลยแล้วพี่ก้อยกลับมาเป็นเมนแล้วเอ่อเป็นเมนเนี่ยพี่ก้อยจะไม่ปวดมดลูกทั้งๆที่แต่ก่อนเนี่ย เวลาเป็นเมนเนี่ยเดินแทบไม่ได้คือปวดหน้าขาถ้าใครมีอาการปวดปวดเป็นเมนแล้วปวดอย่างเงี้ยจะเข้าใจพี่ก้อยเนาะจะปวดหน้าขาปวดร้าวแทบจะเดินแทบจะก้าวขาไม่ออกเลยไปทำงานเนี่ยแบบน้ำตาแบบว่าเวลาไม่มีลูกค้าเนี่ยแอบนั่งคือแบบน้ำตาเนี่ยมันขังเลยนะมันปวดจนแบบหน้าขาสั่นเลยแต่ทุกวันนี้พี่ก้อยเป็นรอบเดือนตามปกติเหมือนสาวเหมือนสมัยที่พี่ก้อยเป็นสาวๆเนาะก็ไม่มีอาการปวดไม่มีอะไรแล้วอีกอย่างหนึ่งพอช่วงที่เป็นเมนเนี่ยอารมณ์ก็ดีแล้วก็แบบ อารมณ์ดีแล้วก็ไม่เหวี่ยงไม่วีนแบบก็แบบทำให้แบบว่าคนใกล้ตัวเนี่ยกล้ากล้าที่จะมาอยู่ใกล้ๆ